ก็ถือว่าเป็นการถอดบทเรียนนะครับหลังจากเหตุการณ์ถังดับเพลิงระเบิดเนี่ยนะครับตอนนี้หลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขาก็หันมาตรวจสอบมาตรฐานกันนะครับเช่นเดียวกันครับกับทางด้านของสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมนะครับมีการทบทวนมาตรฐานถังบรรจุก๊าซทุกชนิดใหม่นะครับหลังเกิดเหตุถังดับเพลิงระเบิดนั่นเองครับ
อืม ครับ
นายบรรจงสุกรีธาเลขาธิการสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมหรือสมอ.นะครับก็กล่าวว่าจากอุบัติเหตุถังดับเพลิงระเบิดขณะซ้อมดับเพลิงในโรงเรียนราชวินิตมัธยมส่งผลให้สมอ.ดำเนินการทบทวนมาตรฐานถังดับขออภัยครับถังบรรจุก๊าซทุกชนิดใหม่นะครับเพื่อความปลอดภัยในการเลือกซื้อถังดับเพลิงของประชาชนโดยมีคณะกรรมการมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมนะครับ ทางด้านของปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมเป็นประธานตลอดจนผู้ทรงคุณวุฒิและส่วนราชการจาก ยี่สิบหก แห่งนะครับร่วมพิจารณาซึ่งจะพิจารณามาตรฐานที่ยังไม่ได้บังคับใช้และแนวทางการปรับปรุงเกี่ยวกับความปลอดภัยในการใช้งานกันด้วยนะครับ
ปัจจุบันนะครับก็มีกำหนดมาตรฐาน สาม ประเภทด้วยกันครับคุณผู้ชมจะประกอบไปด้วยถังเคมีแห้งชนิดหูหิ้วที่ได้ออกใบอนุญาตไปจำนวน สามสิบหก รายนะครับถังโฟมจำนวน หก ราย ส่วนถังเคมีชนิดคาร์บอนไดออกไซด์ครับเช่นเดียวกับที่เกิดเหตุโรงเรียนราชวินิตนะครับยังไม่มีผู้ประกอบการได้รับใบอนุญาตและก็จะมีใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมสำหรับการกำหนดมาตรฐานถังดับเพลิงประเภทเคมีแห้งนะครับและโฟมกำหนดให้ผู้นำเข้าผู้ผลิตและผู้ประกอบการต้องปฏิบัติตามมาตรฐานพร้อมย้ำนะครับไม่ให้ประชาชนตื่นตระหนกเนื่องจากปัจจุบันนี้เองเนี่ยการจำหน่ายถังดับเพลิงจะใช้กันเพียงสองประเภทเท่านั้นนั่นก็คือชนิดถังเคมีแห้งและโฟมซึ่งผู้ที่ได้รับใบอนุญาตจะมีมาตรฐานการนำเข้าการผลิตการจำหน่ายและมีการกำหนดโทษที่หนักหากไม่ปฏิบัติตามนั่นก็คือมีโทษจำคุกไม่เกินสองปีหรือปรับไม่เกินสองล้านบาทนะครับพร้อมกันนี้เนี่ยยังมีหน่วยออกตรวจทั้งการจำหน่ายยังร้านค้าและตลาดออนไลน์ด้วยพร้อมแนะนำให้ประชาชนที่ซื้อถังดับเพลิงให้สังเกตตาสัญลักษณ์มอกครับมีวงกลมล้อมรอบพร้อมเลขที่และก็ คิว อาร์ Code กำกับด้านข้างที่สามารถสแกนดูบริษัทที่ผลิตและก็จำหน่ายได้นะครับ